สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเครื่องดื่มสมุนไพรจีนนะคะ นั่นคือกำกำเช่าดอกเบญจมาศค่ะ กำเช่าเนี่ยมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบและก็มะเร็งนะคะ ซึ่งจะมีสาร ไกลโคไรซีนนะคะ ซึ่งจะทำให้ ช่วยให้ปอดและหลอดลมนะคะ หรือเวลาที่เรามีเสมหะหรืออะไรเนี่ยทำให้ชุ่มคอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมนะคะ ว่ากำเช่าดอกเบญจมาศเครื่องดื่มสมุนไพรสุขภาพนี้ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่ะ เอาละค่ะ คราวนี้มาดูส่วนผสมนะคะ ของเครื่องดื่มสมุนไพรกำเช่าดอกเบญจมาศค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือกำเช่าค่ะ ดอกเบญจมาศค่ะ หรือทอเก๊กนะคะ ภาษาจีนนะคะ แล้วก็มี น้ำสะอาดนะคะ หรือน้ำตาลกรวดเนี่ยนะคะ ซึ่งซึ่งจะใช้ก็ได้นะ หรือไม่ได้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้นะคะ ค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ FoodTravel ดอท ที วี เอาละค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ ปรุงน้ำ ดื่มเครื่องดื่มบำรุงสุขภาพได้เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ มาดูวิธีการปรุงนะคะ เครื่องดื่มสุขภาพกำเช่าดอกเบญจมาศนะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเริ่มจะเดือดนะคะ เราก็จะนำทอเก็ตหรือ ดอกเบญจมาศเนี่ยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็น คุณภาพที่ดีนะคะ แล้วใส่ลงไปนะคะ ดอกเบญจมาศเนี่ย ก็ตระกูลเดียวกับเก็กฮวยนะคะหรือเราบ้านเราก็จะเรียกว่าเก็กฮวยนะคะ สรรพคุณของเก็กฮวยเนี่ยก็คือมีสารแคโรทีนอยด์อยู่นะคะ ก็จะช่วยไปบำรุงเรื่องตับเรื่องผิวพรรณอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ ค่ะ นี่เราก็ใส่ลงไปนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบนาทีค่ะ แล้ว เราก็มาปรุงต่อนะคะอันนี้คือน้ำตาลกรวดนะคะ โดยทั่วไปจะไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้กำเช่า ซึ่งมีคุณสมบัติที่หวานกว่าน้ำตาลอยู่แล้วถึงห้าสิบเท่านะคะ แล้วก็เป็นสมุนไพรที่ให้ความหวานโดยธรรมชาติค่ะ ดังนั้นสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานหรืออะไรก็สามารถที่จะดื่มได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำตาลในเลือดจะสูงหรืออะไรนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กำเช่าลงไปนะคะ นะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวก็ จะทิ้งไว้ให้เดือดนะคะสักประมาณสักสิบนาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เครื่องดื่มสมุนไพรธรรมชาติของเราเนี่ยนะคะ กำเช่าดอกเบญจมาศหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะพอหลังจากที่ ต้มสุกแล้วนะคะ กำเช่าเนี่ยคุณสมบัติที่บอกว่าหวานกว่าน้ำตาลเนี่ยนะคะเวลาที่เราดื่มน้ำเก็กฮวยทั่วไปเนี่ยที่เขาใส่น้ำตาลเนี่ยพอเราดื่มปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่าหวานทันทีแต่กำเช่าเนี่ย ดื่มไปปุ๊บความหวานจะค่อยๆออกมานะคะซึ่งจะไม่มีผลทำให้เราอ้วนหรือว่ามีกลูโคสสูงในร่างกายนะคะ ในกำเช่าเนี่ยมีสารที่เรียกว่า Glycyrrhizin นะคะซึ่งจะทำให้ มีฤทธิ์ในการต้านอักเสบและมะเร็งอย่างที่บอกนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมา เสิร์ฟนะคะ จัดเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพนะคะ กำเช่าดอกเบญจมาศหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมน่าทานมากเป็นเครื่องดื่มร้อนนะคะเอาละค่ะ สำหรับอัตราส่วนก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel dot tv นะคะคงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel dot tv วันนี้สวัสดีนะคะ